สอนวิธีการทำ Line of Sight นะคะ ขั้นตอนแรกให้เรานำเข้าข้อมูล DEM หรือว่าข้อมูล IDW ของเราเข้ามานะคะ ไปที่แถบเมนู 3D Analysis นะคะ แล้วก็กดเลือก เป็นเครื่องมือตัวนี้นะคะ Create Line of Sight ค่ะ ก็จะขึ้นหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราเลือกจุดนะคะ เป็นเส้นนะคะขึ้นมา ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ ตรงจุดสีเขียวกับจุดสีดำนะคะ ก็จะมีความหมายในความหมายของช่อง Line of Sight นะคะ ที่เราได้ใส่การเอาไว้ อย่างที่เราจะจุดเพิ่มนะคะ เป็นจุดนี้ เป็นจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นจุดสีดำ จุดสีน้ำเงิน แล้วก็จุดสีแดงด้านนี้นะคะ ขึ้นมา จุดแต่ละจุดนะคะจะมีความหมายค่ะ ของว่าเราพื้นที่บริเวณเหล่านั้นนะคะ เป็นบริเวณแบบไหน เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ